สวัสดีค่ะนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะสำหรับในช่วงบ่ายนี้มาพบกับรายวิชาภาษาไทยกับคุณครูก้อยนะคะ สัปดาห์ที่ 16 นี้นะคะ นักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเข้ามาของอารยธรรมต่างชาตินะคะ ที่มีต่อสังคมไทยนะคะ ทีนี้การเข้ามาของอารยธรรมของต่างชาติเนี่ย มันเข้ามาทำไม เดี๋ยวเด็กๆนะคะจะได้ไปเรียนรู้กัน ให้นักเรียนดูอาคารสูงภาพนี้นะคะ เราก็ได้รับอารยธรรมจากต่างชาติเช่นเดียวกันค่ะในการก่อสร้างตึกนะคะ ขนมเค้กนะคะที่มาเป็นชั้นๆ เราก็ได้รับอารยธรรมจากต่างชาติเหมือนกันค่ะ จากภาพอาคารสูงและขนมเค้กที่นักเรียนเห็นนะคะ นักเรียนคิดว่ามันเป็นการรับอารยธรรมใดคะ ลองคิดดูสิคะ เรามีคำตอบนะคะ นักเรียนได้รับวัฒนธรรมตะวันตกนะคะ โดยผ่านช่องทางใดบ้าง รู้ไหมคะ ผ่านช่องทางใดบ้างคะ วัฒนธรรมตะวันตกนะคะ สิ่งที่เรา ทำให้เกิดการเจริญงอกงามนะคะ ของหมู่คณะเป็นวิถีการดำเนินชีวิตของผู้คนในสังคม ซึ่งมีความแตกต่างกันตามสภาพแวดล้อมของแต่ละท้องถิ่น เพราะนั้นการรับวัฒนธรรมต่างชาติ ของสังคมไทยนะคะ แต่ละท้องถิ่นก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ทีนี้มาดูวัฒนธรรมต่างชาติในสังคมไทย ประเทศไทยเนี่ยตั้งอยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ และอยู่ในเส้นทางของการค้าระหว่างประเทศอินเดียแล้วก็จีนนะคะ ซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นแหล่งอารยธรรมเก่าแก่ของโลกนะคะ ทีนี้วัฒนธรรมต่างชาตินะคะ ในเมื่อการทำสงครามกับประเทศเพื่อนบ้านนะคะ ในอดีตนะคะ เพื่อเป็นการขยายอาณาเขตนะคะ ขยายอิทธิพลทางการเมืองเกิดขึ้นนะคะ อารยธรรมของคนต่างชาตินะคะ โดยการกวาดต้อนผู้คนซึ่งเป็นชนชาติต่างๆนะคะ ก็เข้ามาตั้งถิ่นฐานในดินแดนไทยนะคะ ทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนและการรับเอาวัฒนธรรมต่างชาติเข้ามาปรับมาใช้ในสังคมไทยในปัจจุบันนะคะ อย่างเช่นด้านภาษานะคะ ด้านการแต่งกาย ด้านอาหารการกิน ความเชื่อทางศาสนา การแสดงการทักทาย หรือการแม้กระทั่งการตั้งชื่อนะคะ ทีนี้มาดูว่าการเข้ามาของอารยธรรมต่างชาติที่มีต่อสังคมไทยเนี่ยมีด้านใดบ้างนะคะ หนึ่ง ในเรื่องของศาสนาแน่นอน เมื่อมีคนต่างชาติมานะคะ ความนับถือหรือการนับถือศาสนาหรือความเชื่อเราก็ได้ซึมซับมาด้วย การแต่งกายก็เช่นเดียวกันนะคะ ด้านอาหาร ด้านการตั้งชื่อ ณ ที่นี้ก็คือตั้งชื่อ ลูกนี่แหละค่ะเพราะนั้นแต่ละคนนะคะเด็กสมัยใหม่หรือเด็กปัจจุบันนี้ก็จะมีชื่อที่แตกต่างนะคะด้านของการทักทายนะคะถ้าเป็นคนไทยเราก็จะสวัสดีถูกต้องไหมคะยกมือไหว้แต่ถ้าเป็น ชาวตะวันตกก็จะมีการทำไมคะจับมือในการทักทายนะคะ ด้านภาษาด้วยนะคะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูนะคะด้านภาษาที่เรารับวัฒนธรรมทางตะวันตกมานะคะไทยได้มีการติดต่อกับต่างประเทศโดยเฉพาะต่างชาติตะวันตกนะคะมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาแล้วนะคะต่อมาในสมัยรัตนโกสินทร์ปัจจุบันเนี่ยค่ะได้ติดต่อกับอังกฤษแล้วก็ได้รับอิทธิพลจากอังกฤษโดยเฉพาะภาษาอังกฤษซึ่ง นักเรียนนะคะก็ได้เรียนรู้ในวิชาภาษาอังกฤษนะคะเข้ามามากนะคะก็ถือว่าเป็นภาษา หนึ่งในโลกเช่นเดียวกันที่ถูกใช้ทั่วประเทศนะคะทีนี้ด้านการแต่งกายเราก็ได้รับวัฒนธรรม ทางตะวันตกมาเช่นการใส่สูทผูกเนคไทการใส่เสื้อผ้าแบบสบายๆนะคะนุ่งน้อยห่มน้อยเกิดขึ้นในปัจจุบันนี้นะคะเพราะนั้นเราก็ได้รับวัฒนธรรมการแต่งกายทางชาติตะวันตกเข้ามานะคะ ทีนี้ทางด้านอาหารนะคะอาหารเดี๋ยวนี้นะคะที่เรากินกันนะคะอย่างเช่นอาหารฟาสต์ฟู้ดใช่ไหมคะเราเข้าเซเว่นเข้า ร้านค้าซูเปอร์มาร์เก็ตก็จะมีอาหารฟาสต์ฟู้ดนี้นะคะเป็นอาหารสำเร็จรูปนะคะเราก็ได้รับวัฒนธรรมทางตะวันตกขึ้นมานะคะ ด้านศาสนานะคะปัจจุบันนะคะศาสนาในคนไทยมีศาสนาเกิดขึ้นมากมายนะคะอาทิเช่นนอกจากศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติแล้วนะคะศาสนาอิสลามศาสนาคริสต์ฮินดูนะคะเกิดขึ้นมามากมายนะคะเราก็ได้รับวัฒนธรรมนั้นมาด้วยนะคะต่อไปเรื่องของการแสดงการทักทายนะคะถ้าเป็นแบบฝรั่งชาติตะวันตกเขาก็จะหอมแก้มจูบแก้มโอบกอดกันนะคะการทักทายของชาติตะวันตกแต่ถ้าเป็นคนไทยก็คือการสวัสดีแล้วก็รับมือยกมือไหว้นะคะต่อไปเป็นเรื่องของการตั้งชื่อนะคะเราก็ได้รับวัฒนธรรมทางชาติตะวันตกนะคะชื่อออกจากฝรั่งฝรั่งหน่อยใช่ไหมคะเช่น ชื่อเซรีนค่ะชื่อลิซ่าค่ะนะคะชื่อแอนนาค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเด็กสมัยนี้ก็จะมีชื่อแปลกๆโดยเฉพาะชื่อที่ตั้งด้วย2พยางค์ขึ้นไปนะคะต่อไปเป็นคำถามให้นักเรียนลองคิดนะคะข้อที่1อาหารชนิดใดบ้างที่เรารับมาจาก ต่างชาตินะคะที่เราเรียนมาเราได้รับวัฒนธรรมต่างชาติมาอย่างเช่นข้าวหมกไก่โรตีมะตาบะใช่ไหมคะหมี่ซั่วใช่ไหมคะเพราะนั้นชาติตะวันตกที่เรารับมาก็อย่างเช่นอะไรคะอาหารฟาสต์ฟู้ดใช่ไหม KFC ใช่ไหมพิซซ่าฮัทอะไรแบบนี้นะคะวัฒนธรรมไทยในปัจจุบันแตกต่างจากอดีตอย่างไรโอ้ถ้าเป็นวัฒนธรรมไทยในอดีตนะคะ ที่เราได้สืบต่อกันมานะคะของเราก็ได้รับวัฒนธรรมแตกต่างกับในปัจจุบันนี้ค่อนข้างมากก็มีความหลากหลายนะคะตามวิวัฒนาการของ คนในอดีตกับปัจจุบันก็จะไม่เหมือนกันนะคะแล้วข้อ3การรับวัฒนธรรมตะวันตกมากเกินไปเนี่ยจะทำให้เกิดผลอย่างไรอันนี้ก็ต้องดูว่าเรารับแล้วเรานำมาใช้ในทางที่ถูกและเหมาะสมหรือเปล่าถ้าเราใช้มากเกินไปมันก็มีผลเสียต่อตัวเราเองนะคะ เอาละค่ะข้อที่4นักเรียนเห็นด้วยกับการรับวัฒนธรรมต่างชาติหรือไม่เพราะเหตุใดนะคะก็ให้นักเรียนลองคิดดูซิว่าเราเห็นด้วยกับการวัฒนธรรมต่างชาติหรือไม่ ก็อาจจะเห็นด้วยหรืออีกส่วนหนึ่งอาจจะไม่เห็นด้วยบางคนบอกเห็นด้วยมันทันสมัยในเรื่องของการแต่งกายถูกต้องไหมคะการ รับวัฒนธรรมอย่างเช่นวันอะไรคะวันคริสต์มาสวันวาเลนไทน์ใช่ไหมคะประเพณีนะคะเราก็รับวัฒนธรรมมานะคะ ข้อ5นักเรียนจะสืบทอดวัฒนธรรมให้คงอยู่สืบต่อไปได้อย่างไรนะคะถ้าเป็นประเพณีของไทยอย่างเช่นประเพณีสงกรานต์นะคะเราก็ สืบทอดโดยการรับวัฒนธรรมให้คงสืบอยู่ต่อไปนะคะเพราะฉะนั้น อันนี้นะคะเป็นวัฒนธรรมของ ชาติตะวันตกที่มีความแตกต่างแล้วก็มาใช้ในสังคมไทยในปัจจุบันเพราะนั้นเราก็ต้องอยู่ให้ได้นะคะทีนี้สำหรับใบงานนะคะใบงานก็ขอให้นักเรียนนะคะ ทำเป็น mind mapping นะคะคุณครูก็แจกใบงานไปแล้วนะคะเรื่องการเข้ามาของอารยธรรมต่างชาติที่มีต่อสังคมไทยในด้านอาหารด้านการแต่งกายนะคะด้านภาษาแล้วก็ด้านการตั้งชื่อนะคะทีนี้มาดูแนวคำตอบนะคะทางด้านภาษานะคะเราก็มีการใช้ภาษาอังกฤษใช่ไหมคะในการติดต่อสื่อสารกันเพราะฉะนั้นเด็กสมัยใหม่นะคะเด็กรุ่นของนักเรียนเนี่ยเมื่อโตขึ้นในอนาคตนะคะภาษาอังกฤษก็ยังคงใช้นะคะในการสื่อสารนะคะเพราะเราจะต้องทำธุรกรรมหรือธุรกิจกับคนต่างชาติอยู่นะคะเพราะฉะนั้นภาษาอังกฤษก็อย่าทิ้งนะคะต่อไปเป็นเรื่องของการแต่งกายการแต่งกายเราได้รับวัฒนธรรมในเรื่องของการแต่งกายที่ทันสมัยมากยิ่งขึ้นเช่นผู้หญิงใส่กระโปรงนะคะสวมถุงน่องนะคะนี่คือลักษณะของด้านการแต่งกายที่เรารับมาจากชาติตะวันตกนะคะด้านอาหารเราใช้ช้อนส้อมนะคะแต่ก่อนคนไทยในอดีตใช้อะไรคะใช้มือใช่ไหมคะแล้วก็ใช้ช้อนกินข้าวแค่คันเดียวช้อนสั้นใช่ไหม เมื่อเรารับวัฒนธรรม ต่างชาติมานะคะก็มีการใช้ช้อนกับส้อมคู่กันแล้วก็มีมีดใช่ไหมคะในการรับประทานอาหาร นะคะด้านของการตั้งชื่อนะคะก็จะมีชื่อ เด็กสมัยใหม่ก็จะมีชื่อภาษาอังกฤษมีการตั้งชื่อเป็น2พยางค์นะคะเช่นแอนนาเชอรีมีมี่เฟิร์สอะไรแบบนี้นะคะการตั้งชื่อก็เราก็ได้รับวัฒนธรรมชาติตะวันตกนะคะมากขึ้นนะคะ ทีนี้เรามาสรุปบทเรียนอารยธรรมชาติตะวันตกเนี่ยเริ่มเข้ามามีบทบาทในสมัยใดคะสมัย อยุธยานะคะแล้วก็เริ่มมีมากขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสมัยพระบาทสมเด็จพระนารายณ์มหาราชที่ไทยมีการติดต่อค้าขายกับชาวต่างชาติเป็นจำนวนมากนะคะทำให้เกิดวิทยาการความรู้ใหม่ๆนะคะจากชาติตะวันตกที่นำเข้ามาเผยแพร่อย่างเช่นทางด้านการแพทย์การทหารการศึกษาและก็ด้านอื่นๆอีกมากมายนะคะในสมัยรัตนโกสินทร์นะคะพอมาถึงในสมัยรัตนโกสินทร์นะคะอิทธิพลของอารยธรรมของชาติตะวันตกเนี่ยก็ได้เข้ามามีบทบาทต่อการเปลี่ยนแปลงในด้านสังคมนะคะแล้วก็วัฒนธรรมไทยอย่างมากนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็คือรัชกาลที่5นะคะเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ ก็ได้มีอารยธรรมและเทคโนโลยีของชาติตะวันตกมาปรับปรุงใช้ในประเทศไทย นะคะสำหรับ บทเรียนครั้งต่อไปนะคะซึ่งจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับอิทธิพลของวัฒนธรรมต่างชาติที่มีต่อสังคมไทยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะก็ให้นักเรียนทำใบงานนะคะจากคลิปที่คุณครูได้อธิบายแนวทางของคำตอบนะคะหวังเป็นอย่างยิ่งว่านะคะครั้งต่อไปนะคะเราจะได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะอ๋อไม่ใช่อีกครั้งหนึ่งสินะในเดือนตุลานี้เราจะได้พบกันอีก2สัปดาห์สุดท้ายเพราะว่าเราจะปิดภาคเรียนที่1นะคะในวันที่16ตุลาถึงวันที่31ตุลาคมนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบายบายนักเรียนทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ